สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกโบโดกลิมเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับ วันนี้อาร์เซนอลต้องชนะหนึ่งประตูขึ้นไป ไปพูดถึงทั้งสองทีมกันก่อนครับ เริ่มที่ฝั่งของโบโดกลิม พูดถึงตัวนักเตะเนี่ยเราคงไม่รู้จักกันหรอก ดูผลงานกันดีกว่าครับ เกมล่าสุดในลีกชนะซานเดฟยอร์ดมา สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ แต่เกมล่าสุดในยูโรปาลีกเนี่ยก็แพ้กับอาร์เซนอลนี่แหละศูนย์ประตูต่อสามแต่เกมนั้นเล่นที่บ้านอาร์เซนอลนะครับ ความพร้อมที่ไปเช็คมาเนี่ยนักเตะของเขาที่เราไม่ค่อยรู้จักไม่มีบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับ ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกลงสนามได้หมดเลย ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลครับ นาทีนี้ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆในลีกครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ เกมล่าสุดก็เพิ่งเรียกความมั่นใจ ชนะคู่แข่งที่แต่ก่อนดีอย่างลิเวอร์พูลไป สาม ประตูต่อสองอ่ะสถิติ ห้า เกมหลังสุดชนะรวดทั้ง ห้า เกมครับ ความพร้อมนักเตะที่ไม่มีเนี่ยก็จะไม่มีซินเชนโก้ไม่มีสมิธโลที่บาดเจ็บ ส่วนผู้เล่นที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดครับ ก็ต้องรอดูแหละว่าอาร์เตต้าจะใช้สำรองคนไหนลงมาสลับกันหรือเปล่า อย่างพวกร็อบโฮดิ้ง คีแลนเทียนี่ โทมิยาสึ ที่เกมล่าสุดกับลิเวอร์พูลก็ทำผลงานได้ดีด้วย ฟาบิโอ วิเอล่า มากินยอสที่เพิ่งซื้อมาใหม่ โลกองก้า หน้านี่ก็อาจจะใช้ เอ็นเคเทีย แทนเชซุส ให้เชซุสได้พักบ้างครับ ดูแล้วยังไงก็ยังดูดีกว่าครับสำหรับอาร์เซนอลแม้ว่าจะออกไปเยือนก็ตามเกมนี้ด้วยขวัญกำลังใจแล้วด้วยนักเตะสำรองด้วยมุมหนึ่งเลย เวลาทีมที่เล่นดีๆครับมาเล่นถ้วยเล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ส่งสำรองลงสำรองก็ยิ่งอยากจะทำผลงานให้ดีขึ้นไปอีก เพื่อให้มีโอกาสได้เล่นอย่างต่อเนื่อง ถ้าฟอร์มดีอาจจะได้เล่นในลีกบ้างอะไรแบบเนี้ยเอาแน่นอนครับอาร์เซนอลวันนี้ชอบแล้วก็เชียร์อาร์เซนอลครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก Alpha แปดแปด ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ